ซื้อลูกไก่มาแล้วคัดทำพ่อแม่พันธุ์ได้เลยหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนที่รักในงานเกษตรทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สมายล์ ฟาร์มนะครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับ จากการซื้อลูกไก่มาเนี่ยแล้วเราสามารถขยายพันธุ์ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับสอบถามมาทางคอมเมนต์ของ YouTube นะครับถามว่าเราซื้อลูกไก่ประดู่หางดำมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มสาวแล้วเนี่ยเราสามารถคัดทำพ่อแม่พันธุ์ได้เลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะมีสมาชิกอีกหลายๆท่านนะครับที่สงสัยในคำถามเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เราไปซื้อลูกไก่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกไก่อะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกไก่ไข่ลูกไก่ประดู่หางดำหรือว่าลูกไก่บ้านลูกไก่ต่างๆนานานะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราสามารถคัดตัวที่ลักษณะดีเนี่ยทำพ่อแม่พันธุ์ได้เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้คือคีย์ของคำถามนี้นะครับ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็คือได้นะครับ แต่ว่าต้องมีวิธีการนะครับ ซึ่งวิธีการครับเราจะแบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ ก็คือป้องกันเรื่องของการเลือดชิดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองมายกตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆไปซื้อลูกไก่มานะครับประมาณสัก100 ตัวนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้ไก่ของเราเนี่ยเลือดชิด และก็สามารถขยายพันธุ์ต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนในกระดาษให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะครับไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ ผมจะลองมายกตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อลูกไก่มา 100 ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อลูกไก่มา 100 ตัวเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยอัตราส่วนของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยจะเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมสมมุติว่าลูกไก่ตัวเมียเนี่ยเราจะมีอยู่ 50 ตัวนะครับ แล้วก็ลูกไก่ตัวผู้ของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ 50 ตัวนะครับ หลังจากที่เราแบ่งตัวผู้ตัวเมียแล้วนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราเลี้ยงไปถึงอายุที่พร้อมจะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ตัวเมียเนี่ยเราก็จะแบ่งการเลี้ยงเป็น 2 พื้นที่นะครับ ก็คือจะมีคอก A นะครับ แล้วก็จะเป็นคอก B นะครับ ก็คือเราจะแบ่งไก่ออกเป็น 2 ชุดนะครับ ก็คือ A กับ B ซึ่ง A เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 25 ตัวนะครับ เราก็เช่นกันนะครับ คอก B เนี่ยเราก็จะมีอยู่ 25 ตัวเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะคัดตัวผู้นะครับ ก็คืออัตราส่วนของการผสมพันธุ์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นตัวผู้เนี่ย1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมียเนี่ย5ตัวนะครับ อันนี้คืออัตราส่วนมาตรฐานครับ ก็คือผู้1ต่อเมีย5นะครับ ในที่นี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา A ของเราเนี่ยมีไก่อยู่ 25 ตัวนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจะคัดตัวผู้เนี่ยมา 5 ตัวนะครับก็คือเราก็คือแบ่งออกมาเลยครับผม ก็คือแบ่งตัวผู้เนี่ยมาชุดละ 5 ตัวนะครับแบ่งเป็น 2 ชุด อันนี้คือเราคัดในตัวที่ลักษณะดีนะครับ อาจจะเป็นในสีที่เราชอบนะครับ หรือว่าเป็นโครงสร้างนะครับ เรื่องของน้ำหนักนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักดีนะครับ หรือว่าตัวโตที่สุดเนี่ย เราก็จะคัดออกมานะครับหลังจากนั้นครับ เราก็จะนำ5มารวมกับ 25 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เช่นกันครับ แล้วก็จะนำอีก 5 ตัวที่เหลือนะครับ ไปรวมกับ 25 ตัวตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรานำตัวผู้ผสมกับตัวเมียแล้วนะครับ เราก็จะมีอยู่ 2 ชุดใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นชุด A แล้วก็ชุด B ใช่ไหมครับ อันนี้คือผมยกชุดนี้มานะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงรวมกันแล้วนะครับ และก็ขยายพันธุ์ต่อมาเนี่ย เราก็จะมีไก่อยู่ 2 ชุดเดิมครับ ก็คือจะมีตัวผู้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเมียนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คอก B ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีทั้งตัวผู้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งตัวเมียนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไขว้กันเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเหมือนที่เราทำตอนต้นนะครับ ก็คือเราจะนำตัวเมียของคอก A นะครับ ไปรวมกับตัวผู้ของคอก B ครับ ก็คืออัตราส่วนเหมือนเดิมครับผม ตัวเมีย 5 ตัวต่อตัวผู้ 1 ตัวนะครับ เช่นกันครับผม ตัวผู้ของคอก A เนี่ย เราก็จะรวมกับตัวเมียของคอก B นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะในการขยายพันธุ์นะครับ ในชุดต่อไปนะครับ เราก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือจะแบ่งพื้นที่การเลี้ยงออกเป็น 2 พื้นที่นะครับ ก็คือ A กับ B นะครับ แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะป้องกันการเลือดชิดนะครับ เพราะว่ากฎของการเลือดชิดก็คือ เราจะไม่ให้พ่อแม่ลูกมาผสมพันธุ์กันนะครับ หรือว่าจะเป็นพี่น้องท้องด้วยกันมาผสมพันธุ์กันนะครับ ซึ่งการทำลักษณะนี้เนี่ยจะป้องกันการเลือดชิดได้นะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราได้ลูกไก่มา 100 ตัวนะครับ หรือว่ากี่ตัวก็ช่างนะครับ เราสามารถใช้หลักการนี้เนี่ยในการขยายพันธุ์ต่อเนื่องได้นะครับ ก็จะช่วยป้องกันการเลือดชิดได้นะครับ โอเคครับผมหลักการก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าหลังจากที่เราซื้อลูกไก่มาแล้วนะครับ เราจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ เพื่อให้เราสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างต่อเนื่องโดยที่เลือดไม่ชิดนะครับ และก็จะทำให้เราได้ไก่ที่มีลักษณะดีไปเรื่อยนะครับ สิ่งที่เพื่อนได้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือจะเป็นหลักการในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ไก่สายพันธุ์ดีนะครับ หรือว่าสายพันธุ์ตามที่เราต้องการเนี่ย เราก็สามารถขยายพันธุ์แบบนั้นได้ต่อเนื่องไปเรื่อยเลยนะครับ ก็จะทำให้เรามีไก่พันธุ์ดีเพื่อพัฒนาไปเรื่อยนะครับอันนี้คือหลักการทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนดูตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ และจะมีจุดไหนที่ผมยังอธิบายไม่หมดนะครับ หรือว่าเพื่อนยังสงสัยจุดไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าจะสอบถามโดยตรงนะครับที่เพจนะครับ ซึ่ง SMILE FARM นะครับ ก็มีช่องทางการติดต่อคือจะเป็นเพจ Facebook นะครับ เพื่อนๆก็สามารถส่งข้อความไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือเพื่อนสะดวกทางไลน์นะครับ ก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้นะครับ แล้วก็ ID ไลน์ตามล่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับว่าจุดไหนที่ยังสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมโก้สมายล์ ฟาร์มและช่างภาพการสมายล์ ฟาร์มก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ